ค่ะก็วันนี้กลับมาพบกับการแต่งประโยค W H นะคะ เป็นประโยคคำถามใน present simple ต่อนะคะ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ W H อันสุดท้ายนะคะ ที่มาแต่งในประโยคคำถามนะคะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอะไรต่อต่อไปนะคะก็คือ whose นะคะ whose W H ที่เป็น whose นะคะก็คือมีความหมายว่าของใครนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ ใช้กับสิ่งของหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เราถามว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นของใครนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะอ่านี่นะคะก็เรามาถามคำถามเกี่ยวกับรถที่เราขับนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยอะไรนะคะ ก็คือเราต้องขึ้นต้นด้วย W H ที่เป็น who whose ก่อนนะคะ แล้วก็ car นะคะ เป็นรถนะคะ แล้วก็ do นะคะกริยา do แล้วก็ตามด้วยสรรพนาม you นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ drive นะคะ คือขับนะคะ ก็คือ whose car do you drive นะคะ Whose car do you drive นะคะ คุณขับรถของใครนะคะนะคะ คุณขับรถใคร แล้วก็ตอบได้ว่า I drive my car I drive my car ตอบว่า ฉันขับรถของฉันนะคะ I drive my car ฉันขับรถของฉันนะคะ นี่นะคะเป็นการแต่งประโยคคำถาม present simple ที่ใช้ W H นำหน้าประโยคนะคะ วันนี้ก็เป็น W H อันสุดท้ายนะคะก็คือ whose นะคะก็คือของใครนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูนะคะก็นี่นะคะก็ต่อไปคลิปต่อไปก็จะมาขึ้นต้นด้วยการแต่งประโยคคำถามที่ใช้กริยาต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ